ไปเริ่มต้นกันที่แวดวงประกันกันก่อนดีกว่า คุณสาระ ล่ำซำนะครับ ล่าสุดก็คว้ารางวัล Master Entrepreneur Award นะครับ แล้วก็เป็นการคว้ารางวัลต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วครับ คุณสาระ ล่ำซำนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน คว้ารางวัลใหญ่ระดับสากล Master Entrepreneur Award นะครับ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 จากพิธีมอบรางวัล Asia Pacific Enterprise Award ครับ โดยเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้บริหารองค์กรธุรกิจประกันชีวิตที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในด้านบริหารงาน การพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างความแข็งแกร่งแก่ธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน นับเป็นเกียรติยศสูงสุดสำหรับผู้นำองค์กรที่มีผลงานอันโดดเด่น และสร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ยอมรับในธุรกิจด้วยความเอาใจใส่และเข้าใจในความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง และมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทางนี้คุณสาระก็ให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมภายในองค์กรนะครับ โดยการส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดกว้างและสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์จากทุกหน่วยงาน ซึ่งได้ผลในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับความนิยมและไว้วางใจจากลูกค้า อย่างเช่น ความคุ้มครองสุขภาพ Elite Health Plus D Health Plus และโครงการเหมาจ่าย Extra การนำนวัตกรรมของการให้บริการอย่างแอปพลิเคชัน MTL Click เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงทุกบริการของบริษัทได้ในแอปเดียว และ MTL Fit แอปพลิเคชันตัวช่วยด้านสุขภาพที่ครบวงจรเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนยังได้รับรางวัล Corporate Excellence Award ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ก็คือ 2021 22 แล้วก็ 23 เนี่ยนะครับ ที่มอบให้แก่องค์กรที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารงานองค์กรให้ประสบความสำเร็จ มีอัตราการเติบโตที่มั่นคงแข็งแกร่งเสมอ และพัฒนาองค์กรสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน และยังได้รับรางวัล Inspiration Brand Award นะครับต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 มอบให้กับบริษัทในฐานะที่บริษัทสามารถบริหารจัดการองค์กรและสร้างแบรนด์ที่มีคุณภาพและได้รับการยอมรับในธุรกิจที่มีการเติบโตที่ยั่งยืนตลอดมาครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ